สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง ซี เอ็น เอ ของแอลนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่เข้าแวะเวียนมาดูคลิปของแอลนะ หลังๆแอลอาจจะไม่ได้แบบว่าอัปโหลดคลิปบ่อยนัก เพราะว่าช่วงนี้ก็จะทำงานหนักหน่อย เตรียมตัว ปิ๊กเมืองไทยจ้า รออีกไม่กี่วันก็จะได้บินกลับเมืองไทยแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก ฉันจะได้ไปใส่เสื้อแบบแขนสั้นสักที เพราะตอนนี้คือแบบว่าชีวิตติดลบ พอติดลบเสร็จปุ๊บเราก็มาที่ศูนย์ พอที่ศูนย์ปุ๊บ คือกว่ามันจะนับหนึ่ง สอง สามใหม่ได้เนี่ย ในชีวิตเราอ่ะมันจะเหนื่อย อีกขนาดนะเจ้า พอสมควรกับอากาศหนาว ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันแบบว่าต้องการแบบว่าแสงแดดสุดฤทธิ์นะคะ สำหรับหลายๆคนที่อยู่เมืองไทยเขาก็อาจจะคิดว่าอากาศที่เมืองไทยมันก็ร้อนไง แต่พอเรามาอยู่เมืองหนาวนานๆอ่ะ มันทำให้ชีวิตเรารู้สึกมันหดหู่ไง อากาศหนาว อึมครึมท้องฟ้าไม่สดใสชีวิต ไม่อยากจะเสียเลยค่ะ โอเค คลิปนี้เอลจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเรื่องหนึ่งที่ คิดอยู่นานว่าเราจะคุยหรือว่าสื่อออกไปยังไงนะคะ เหตุการณ์เนี้ย หลายๆหลายๆคนหรือว่าคนรู้จักหรือเพื่อนอะไรก็แล้วแต่อาจจะเคยประสบมานะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ sexual harassment ในที่ทำงานหรือการคุกคามทางเพศนะคะ ช่วงหลังๆมาเราก็จะเห็นข่าวของเรื่องของการคุกคามทางเพศในที่ทำงาน โรงเรียนหรือว่าที่สาธารณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองนอกหรือที่เมืองไทยนะคะ ตัวแอลเองเนี่ย คือก็ไม่ได้เจออะไรที่รุนแรง หรือว่ามันดูแบบว่าน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ แต่ขนาดว่าเราเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันก็ทำให้เราอ่ะ เสียเซลล์ไปได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ คือล่าสุดอะแอลมีโอกาสได้ดูซีรีส์เรื่องหนึ่งใช่ไหม นางเอกอะก็ถูกคุกคามทางเพศจากคนภายในบ้านนะคะ แล้วเวลาเราดูข่าวเนี่ย มันก็มีหลายเหตุการณ์นะที่ คนใกล้ชิด หรือคนที่อยู่ในครอบครัว คุกคามทางเพศ ลูกหลานในบ้านอะไรเงี้ย ทีนี้ กลับมาที่เรื่องของแอลนะคะ ที่จะเล่าตรงนี้มันเป็นแค่ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ได้ได้เห็นว่าเออนะถึงเราจะอยู่เมืองนอกอะ่ะมันก็มีเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่กำลังทำงานอาชีพพยาบาลอยู่หรือเป็นผู้ช่วยพยาบาลหรือว่ากำลังจะเข้ามาในวงการเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว อันนี้คือแค่ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเราอยากจะแชร์ให้มันเป็นแบบว่า อุทาหรณ์แล้วก็ป้องกันไว้นะคะ เอ่อของแอลเนี่ยจะเจอคนไข้ตอนที่อยู่ nursing home อ่ะคนพ่ออุ้ยละแก่ละ เวลาแอลเข้าไปหาเขาอ่ะเขาก็จะยิ้มตาเขาก็จะหวานเยิ้มแรกๆเราก็คิดว่าพ่ออุ้ยใจดีพ่ออุ้ยแบบว่าไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรอย่างเงี้ยเราคือหน้าตาเราก็ไม่ได้แบบว่าสวยเด่นเป็นสง่าหรือหุ่นบึ๊บบับเบิ่มเฮิมเหมือนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ นิสัยเราก็โอเคอัธยาศัยเราก็เข้ากับคนนั้นคนนี้ได้ง่ายอยู่แล้ว พอหลังๆมาพ่อวิก็จะเริ่มแบบว่า แตะมือเรา แตะไหล่โอบไหล่เราอะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆนะคะ แรกๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอหลังๆมันมีความรู้สึกแบบเรารู้สึกเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะทุกคน เราก็เอ๊ะ แล้วทีนี้เนี่ย แอลก็อาศัยว่าไปถามเพื่อนร่วมงานว่าเนี่ยเธอเวลาเธออยู่กับพ่ออุ้ยคนเนี้ย เธอเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม เพื่อนก็บอกก็ไม่นะ ก็ปกติอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เพื่อนฝรั่งแอลนะหุ่นก็บลึ่มทึ่มกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วหลายๆคนเวลาเขาแต่งตัวนะทุกคนคือ ก็เข้าใจว่าหน้าอกหน้าใจพวกพวกยูมันใหญ่อะเขาก็ใส่เสื้อผ้าที่มันรัดอะไรเงี้ยเอาง่ายๆเราตัวแอลเองจะเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างที่จะรัดรัดกุมนะคะ เวลาไปทำงานจะปิดบนปิดล่างให้มิดชิดอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าบางครั้งอ่ะในการทำงานทำงานในตอนนี้นะแอลจะแต่งตัวแบบว่าสบายๆก็จริง แต่เราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะไปบ้านหลังไหนอ่ะเราก็จะดูก่อนว่าบ้านหลังนี้โอเคกับการแต่งตัวแบบนี้ไหมหรือบางทีหากเราไปเจอแม่อุ้ยที่เขาสบายๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขารักเราที่เขา happy กับการที่เราจะเป็น เอ่อ fashionista จะแต่งตัวอะไรยังไงบางทีใส่กางเกงยีนขาดๆอะไรอย่างเงี้ยไปทำงานเออแอลก็ทำได้นะคะ เคยเจอเจ้านายมาเจ้านายก็ไม่ว่านะคะเจ้านายเป็นผู้ชายด้วย ทีนี้เนี่ยบางบ้านที่เป็นผู้ชายแอลก็จะแต่งตัวที่ค่อนข้างที่แบบว่าเรียบร้อยมิดชิด ไม่ว่าเราจะก้มจะเงยหรือว่าจะอยู่ในท่าไหนนั่งลงไป เราจะไม่เห็นข้างหน้าข้างหลังเราแน่นอนนะคะ ทีเนี้ยตอนอยู่ nursing home แอลก็จะใส่สครับตลอดใช่ไหมคะซื้อชุดพยาบาลเราอะอืม ทีเนี้ยเวลาใส่แอลก็จะใส่เสื้อแขนยาวทับข้างในอีกทีนึง ปิดหน้าอกเวลาเราก้มก็คือยังไงก็มองไม่เห็นอ่ะขนาดเรามิดชิดขนาดนี้แล้วทุกคนก็คือก็ยังเจอแบบนี้นะคะเอ่อแรกๆอ่ะแอลก็ไม่กล้าที่จะไปพูดกับเพื่อนร่วมงานหรือบอกกับเจ้านาย หรือบอกกับ supervisor เรา แต่พอมันผ่านไปสักพักอะเราเริ่มอึดอัด เราเริ่มแบบไม่ไหวอะสภาพจิตใจเราคือแบบ จะทำไงดีวะอะไรเงี้ยแล้วพ่ออุ้ยนี่ก็คือจะต้องอยู่ในวอร์ดเราอีกนานอย่างเงี้ยเออ ทีนี้เนี่ย มันเลยทำให้แอลเข้าใจเวลาเราดูละคร ดูซีรีส์ว่า เฮ้ย ผู้หญิงเวลาโดนคุกคามทางเพศทำไมคุณไม่บอกเพื่อนร่วมงาน ไม่บอกเพื่อนหรือบอกกับใครเลยวะอะไรเงี้ย พอมาเจอกับตัวเองนะทุกคน มันทำให้เราเข้า มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเราไม่กล้าที่จะพูดอ่ะ คือ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะว่าทำไมเราไม่กล้า แล้วทำไมเราไม่พูด ทั้งๆที่แอลเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกล้าพูดกล้าเปิดเผย แล้วก็พูดตรงๆกับทุกคนเสมอๆ แต่พอมาเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ ทุกคน มัน มันไม่กล้า มันไม่กล้าพูด มันไม่กล้าบอก มันรู้สึกกลัว มันรู้สึกหวาดหวั่น รู้สึกไม่มั่นใจ หลายๆความรู้สึกนะคะ ทีนี้เนี่ย มันเลยทำให้แอลว่าเข้าใจคนไข้มากขึ้น หรือ หลายๆคนที่เขาเจอปัญหาอย่างเงี้ย มันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกเขามากขึ้นอ่ะบางครั้งคนข้างนอกมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคนนอกอาจจะมองแล้วพูดว่า เฮ้ยก็ทำไมไม่บอกเจ้านายหรือว่าบางทีไม่แจ้งความกับตำรวจทำไมไม่แบบนั้นไม่แบบนี้อะไรเงี้ย ถ้าหากเราไม่เจอกับตัวเองนะคะทุกคนมัน มันให้เหตุผลไม่ได้นะคะฉะนั้นเอ่อ อาจจะด้วยความที่ว่าตอนที่แอลเรียนผู้ช่วยพยาบาลน่ะมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่คุณครูจะสอนเราอยู่เสมอว่าเวลาคุณไปดูแลคนไข้เนี่ย คุณกระชากเขาคุณดึงเขาคุณใช้คำพูดไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ในทางกลับกันถ้าหากคุณเป็นคนไข้บ้างคุณจะรู้สึกยังไง ตัวนี้นะประโยคนี้นะคะมันช่วยทำให้การทำงานของแอลอะ เออเขาเรียกอะไรอะ smooth มากขึ้นดีมากยิ่งขึ้นเพราะทุกการกระทำก่อนที่เราจะทำอะไรกับคนไข้อะเราจะคิดก่อนว่าถ้าหากเราเป็นคนไข้เราจะรู้สึกยังไงนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันในกรณีที่ว่า เราถูกคุกคามทางเพศอะ แล้ว ตัวคนที่ไม่ได้โดนอะหรือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราพูดง่ายเราพูดได้ค่ะพูดยังไงก็ได้คือประมาณแบบเฮ้ยทำไมโง่จังทำไมแบบ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมแบบว่าแก้ไขไม่ได้อะไรเงี้ยพอมาเจอกับตัวเราเองแค่นั้นนะคะ มันจะตรงกันข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเป็นฉะนั้นการทำงานเป็นหมอเป็นพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลหรือการช่วยเหลือคนอื่นนะคะคนไข้อย่างเงี้ย เราต้องเอาใจเราอะไปอยู่ที่ใจคนไข้ก่อนนะคะสักวันหนึ่งถ้าคุณอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วคุณต้องผ่าตัดขาแล้วคุณเจ็บปวดมากๆและยิ่งคนแก่ ความอดทนความแข็งแรงของร่างกายอะมันมีไม่เท่ากับคนอายุยี่สิบนะคะทุกคนฉะนั้นเวลาเราดูแลคนไข้อะเราต้องเอาใจเราอะไปใส่ในคนไข้ก่อนไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้า เราไม่ได้รู้สึกเจ็บไงเพราะมันไม่ใช่ร่างกายเราถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ แต่ถ้าหากว่าเราเอาใจเราอะไปอยู่ในใจคนไข้อะเราจะเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดทรมานของเขาที่เขาพบเจออยู่ทีเนี้ยเวลาเราเจออะไรที่ หนักๆคนไข้ตะคอกใส่เราด่าเรา แบบ ทำกริยาไม่ดีกับเราอะมันทำให้ตัวแอลเองหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานเนี่ย จะไม่ค่อยโกรธคนไข้จะไม่เอาอารมณ์ของตัวเองมาอยู่กับคนไข้เพราะว่าเราเข้าใจความเจ็บปวดของว่าของเขาเพราะว่าเราเข้าใจความทุกข์ทรมานของเขานะคะฉะนั้น หลายๆกรณีที่เราเจอมา ว่าทำไมเราถึงทนได้ทำไมเราถึงอยู่ได้นะคะเพราะว่าใจเราอะอยู่อยู่กับคนไข้ใจเราอะ เป็นคนไข้ก่อนว่าถ้าหากเป็นเราขาหักบ้างถ้าหากเราเจ็บบ้าง เราอยากจะได้รับการปฏิบัติตัวคือจะได้รับการปฏิบัติยังไงจากคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องทุกคนหมอพยาบาลหรือใครก็แล้วแต่ที่ใกล้ชิดกับเรา เราอะก็อยากให้เขาอะ เอาใจเอาใจเราไปใส่ใจเขา เวลาจะพูดการดูแลคนไข้นะคะ เวลาเราจะใช้คำพูดอะไรต่างๆเนี่ย เราจะคิดก่อนที่เราจะพูดนะคะอ๋อและที่สำคัญการแสดงออกทางสีหน้าหน้าตาของเรากับคนไข้นะคะ เคยสังเกตไหมเวลาเราคุยกับคุณหมอหน้าเขาจะนิ่งมาก เมื่อก่อนแอลก็ไม่ได้หน้านิ่งขนาดนี้นะคะ พอเรามาทำงานอยู่กับคนไข้ มันทำให้เราอะคือเขาก็สอนเราในในคลาสเรียนนะคะว่าเราต้องพยายามเก็บอาการของเราไม่แสดงอาการออกมาให้คนไข้เห็น ไม่ว่าสมมติเราเห็นแผลคนไข้ที่มันแบบว่าคือรุนแรงมากอะไรเงี้ย แล้วคนไข้ก็จะถามไงบอกเป็นไงแผลของยายแผลของพ่ออุ้ยแม่อุ้ยแห้งดีแล้วใช่ไหมคะอะไรเงี้ยเขาจะถามเราไง เขาจะมองไม่เห็นแผลของเขา แต่เราอ่ะจะเห็นแล้วเราก็บอก อืม ทุกอย่างดูดีมากเลยค่ะ แผลแบบว่ากำลังแบบสมานดีมากเลยค่ะอะไรเงี้ย แต่คือเราต้องเก็บอาการไง ทั้งๆที่เราเป็นคนกลัวเลือดนะทุกคนบอกเลย เบื้องหลังอ่ะ มันโหดมันฮามากค่ะ เพราะพอออกจากห้องมา ฉันก็คือแบบแทบจะเป็นลมอ่ะ เพราะเราต้องเห็นความเห็นจุดๆๆตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เอามาแชร์ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการคุกคามทางเพศในที่ทำงาน คือถ้าหากทุกคนอ่ะมีเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ ขอให้ทุกคนอ่ะเข้าใจความรู้สึกเขานะคะ รับฟังเขามากๆ แล้วอย่าไปเขาเรียกอะไรอ่ะ ไปกดดันเร่งให้เขาพูดออกมา คนกลุ่มนี้หรือว่าคนที่เขาเจอประสบการณ์ตรงนี้นะคะ เขาจะไม่กล้าที่จะพูดกับเรา เราก็ต้องอดทนที่จะให้เขาอะก้าวเข้ามาหาเรา หรือถ้าหากเราเห็นความผิดปกติใดๆนะคะ ทุกคน พยายามเสนอตัวเข้าไปแบบเนียนๆ ให้เขารู้ว่าเฮ้ยไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่อะฉันช่วยรับฟังคุณได้นะ ช่วยได้ไม่เยอะนะคะ แต่อย่างน้อยๆอะเราอยู่ตรงนั้นแล้วรับฟังปัญหาเขา มันเป็นเหมือนแบบว่าเสริมทับความกล้าให้เขาที่ให้เขาที่จะก้าวขาออกมา แล้วขอความช่วยเหลือแล้วก็ปรึกษากับเรานะคะ อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆแชร์ ไม่ได้แชร์เพื่อที่ให้ทุกคนกลัวนะคะ เพียงแต่อยากจะแชร์ให้ทุกคนว่าเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ เข้าใจความรู้สึกของคนป่วยคนไข้ ในเวลาเราที่เราดูแลคนกลุ่มนี้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้ากระซิบบอกก่อนว่าแอลอะจะแวบๆไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่น สิบ วันจ้า ก็จะพยายามหาคลิปแล้วก็ไปถ่ายคลิปที่อยู่ญี่ปุ่นมาฝากกับทุกคนนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใครมีอะไรที่จะติเตียนหรือว่าแนะนำทิ้งเม้นต์ได้เลยนะคะแอลจะพยายามตอบเม้นต์กับทุกคน คลิปนี้สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย